นิสัยอย่าพ่นน้ำลายเข้าใจไหม อย่าพ่นน้ำลาย รู้เปล่า มันสกปรก พ่นน้ำลายไม่ได้นะ อย่าพ่นน้ำลาย เข้าใจเปล่า ห้ามพ่นน้ำลายนะ ฮะ มันสกปรกนะอันนี้ ไม่ต้อง acting เลย ไม่ต้อง acting ห้ามพ่นน้ำลาย ฟ้องอาม่าเหรอฮะ นี่เบะปากอะเบะปาก ห้ามพ่นน้ำลายเข้าใจไหมอันนี้ acting เก่ง ห้ามพ่นน้ำลายรู้ไหม ห้าม น้ำลายเล่นไม่ได้นะ ฮะ รู้เปล่า ห้ามเล่นน้ำลายรู้เปล่า เข้าใจ โอเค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  ห้ามเล่นน้ำลายนะ acting เบะปากเก่งฮะ อาหารโลหะมาแล้วนะครับ อ้าว อร่อยไหม โลหะอร่อยไหมครับ รีวิวอาหารหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมอ๋อ สดชื่นเลยไหมสดชื่นไหม สดชื่นไหม สดชื่นไหมครับ โอ้ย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  เคี้ยวด้วยนะ โอ้ยเคี้ยวด้วยนะครับ ชาลันดา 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 ชาลันดาผักสู้ ผักสู้โลหะผักสู้ ผักสู้ ผักสู้ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้ยโอ้ยจะเอาเองแล้ว จะเอาเองแล้ว อร่อยไหมครับ อ๋อ น่าอร่อยมากเลยเนาะ กินอยู่คนเดียวเลย เคี้ยวด้วยนะครับ โรฮาครับ โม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  จะกินไหม อา <laughs> ปากก่อน อา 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 <laughs> อ <laughs> อ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ แอะ อา อืม อร่อยไหมแก๊ป มาจิซะ อา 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 อืมอาปากกว้างๆอา อืมไม่กว้างเลย เอาใหม่ อา อาอาปากกว้างๆอา อา อา อืม